ครับสวัสดีครับผมก็ไม่เจอผมนิปเตอร์ซียูนะฮะเราก็มาต่อนะครับ เกม Yulgang on Mobile นะในเวอร์ชันภาษาจีนใน beta เวอร์ชัน3นะรอบนี้น่าจะเวอร์ชันรอบที่3เลยนะคือมันต้องโหลดตัวตั้งใหม่ทุกรอบเลยนะครับ นะเอาเป็นว่าเราก็ไปต่อนะฮะ ต่อกันอ้าวไม่ไป มันไม่หยุด โอเค ส่งภารกิจนะฮะ อัพเลเวล44ปลดล็อกอะไรอีกนะฮะ อะไรเอ่ย ระบบกิล หรือว่าระบบอะไร โอ้โอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ กดกลับ อ่าฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรวะ44นี่ชื่อผมหรือเปล่า ใช่ นะฮะมันให้ทำยังไงอ่ะ นี่44ปาร์ตี้หรือเปล่า อะไรวะ มันคืออะไร44แม่ทัพ เดี๋ยวนะงงครับตอนนี้ ฮะได้แล้ว นี่ เฮ้ย ชื่อข้างบนนี่มันคืออะไรอ่ะ โอเค งง มีชื่อขึ้น2ชั้นแล้ว มันต้องเป็นอะไรสักอย่างคือระบบกิลระบบปาร์ตี้หรือว่าระบบอะไรสักอย่าง เก็บ item drop item งานนี้ต้อง drop item อย่างเดียว ปล่อยเปิดโกรธเลยฮะ อ่ะ6ชิ้นแล้วเนาะ น่าจะครบเลยนะ ไอเทมที่ drop นะฮะเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นเยอะเลย ตอนนี้ก็3 ทุ่มเลยนะผมอัดคลิปยาวทีเดียวเลยนะผมจะตัดเป็นท่อนๆก็อย่างที่บอกนะ ไอเทมตกไอเทมตก นี่ไอเทมตกเก็บเซ่ไม่เก็บเองอ่ะ เก็บ อะไรเอ่ยชุด ตังก็ตกฮะงานนี้ เก็บ item ได้ไหมเดินไปเก็บ item ก่อน มันเก็บเอง auto ปัญหา ฮะได้8แล้ว โอเค อ่ะรับภารกิจได้หมดเลย รับไอเทม ผมไม่กดอะไรเมื่อกี้รับไอเทมมาวะ เลเวล 4-5 จะปลดล็อกคลังสมบัติอะไรสักอย่าง ตีไปก่อนนะฮะ เก็บไอเทมอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ฮะอันนี้คือไอเทมอะไรสักอย่าง ยันตีบวกเหรอ2 ชิ้น โอเคใช่ไอเทมเพจไอเทมเฟสนะไอเทมเฟสไอเทมเฟสภารกิจนะฮะ เมื่อกี้ผมไปกดตรงไหนว่าได้ปลดล็อกเนี่ย แพนด้านี่ไงแพนด้าเสือโหต้องเติมว่ะ ของตีบวกอะไรต้องเติมทั้งนั้นนะฮะ แล้วมันไม่เก็บเอง เก็บสิครับ มันไม่ค่อยเก็บไอเทมเว้ยไอเทมตกอยู่เต็มไปหมดหรือว่าเราไม่มีสิทธิ์เก็บ อันนี้คือ skill ถัดไปทำไมเราเปิดไม่ได้เอ่ย นี่ฮะ โอ้ต้องมี skill เราไม่มี skill ทำไงให้มีวะเนี่ย <coughs> อยากมี skill ฮะ สัตว์เลี้ยงเราก็หมดเสือเราก็หมด เนี่ยเสือเราหมดอายุแล้วใช่ไหม โอเค อะไรเนี่ยได้ทอง หายไป 2ตัวเหรอกำจัดเป็นตัวหรือว่าคิดเป็นไอเทมตกวะเนี่ย น่าจะเป็นตัวนะครับ เพื่อจะปลดล็อกตอนนี้ผมยังคงเลเวล14อยู่เนาะ อันนี้ไอเทม cash อีกแล้ว ไอเทมเติมบัตร อันนี้ login ฮะเช็คชื่อ มีหินตีบวกด้วยตอนนี้มีหินตีบวก นี่สัตว์มีน้องหมีแพนด้า แต่มันเป็นสีแดงๆมันเพราะอะไรอ่ะ มันหิวหรือว่าอะไรทักอย่าง เนี่ยมันสถานะอะไรสักอย่างฮะ ซื้อ โอเคภารกิจเสร็จแล้วนี่หว่า ส่งภารกิจก่อน เราจะอัพอะไรเอ่ยอัพอะไร ชื่อเรา2ชั้นนี่แสดงว่าเรามีกิวใช่ไหม เริ่มสงสัยอะตอนนี้ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้โหอ่านไม่ออก อันนี้คือ กลับปิดเกมเฉย โอ้ หลังจากกดผิดออกเกมนะฮะเราก็ มาต่อนะฮะผม งงเลย ออกเกมไม่ใช่นะฮะ ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ option ต่างๆ skill มี22ว่ะ เอาไป15แล้วกัน อันนี้ก็15ด้วย อันนี้20เลยเต็ม อันนี้15โอเค กดกลับ ตีแรงขึ้นไหมหรือว่าเท่าเดิม ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูสนทนาหน่อย เราสามารถพิมพ์สนทนากับเขาได้หรือเปล่าเนี่ยต้องพิมพ์ตรงไหนวะ หรือว่าเราไม่มีระบบสนทนาอยู่ไหนเอ่ย โอโอดันเจียนนี่ เราอยู่ตรงนี้จุดนี้อันนี้คือจุดวาร์ปบ้า มีพิกัดนี่น่ะแสดงให้เห็นเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คืออะไร อ้าวยังไม่ทันกด อันนี้คืออะไรวะอ๋อชอบเนี่ยชอบ อ่าฮะเอ้ยมีลัง อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เก็บแร่ ก็ได้ EXP ครับ โอ้แต่ใบตัวนั้นชื่อมันขึ้นสายยาหลายชั้นอย่างเลย เจมตั้งตี้เลยน้อง หุย ขนาดนั้นเลยวะ เขาพิมพ์ภาษาไทยได้ล่ะเราพิมพ์ไม่ได้ทำไงดีอะเขาต้องพิมพ์ตรงไหนวะ หรือว่าผมมีอะไรที่หายไป ช่องสนทนาผมหายไปหรือเปล่า ผมอยากสนทนากับเขาบ้างครับ รับไอเทม รับทรัพย์ เคปิด ตอนนี้เราก็มั่วไปเรื่อยนะฮะมั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้นี่ไอ้ตรงนี้เนี่ยคืออะไร เราอยากได้ตรงนี้ มีถึงขั้นนี้เลยว้าสีสวย ทำเฟซไปก่อนอย่างอื่นไม่รู้อ่ะภารกิจเสร็จสิ้นครับ เอานิ่ง นิ่งนี่หมายความว่าไงอ่ะ โอ้ยตีระยะ100 เมตรมีลังตีมีลังแล้วฮะ บอสเลือด 4,500 ครับ นี่ดันนี่ลงได้นี่หว่าเนี่ย อันนี้วิว52ลงไม่ได้อันนี้55อันนี้55อันนี้65ป๊าด สูงสุดถึง65ฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆมีลังตายไปแล้ว คิดว่าจะเดินทะลุกำแพงเองเทพอย่างเดอะเมทริก ไม่ใช่นะ เอาคิดว่า warp ไม่ warp อีก 70,000 อะไร เนี่ย อ๋อ VIP มันจะ warp นี่หว่า ใช่เลย กดยัน warp แน่เลยเมื่อกี้ เนี่ย เออใช่เหลือ7แหละ โอ้ เฮ้ยไปไหนอีกแล้วลืมกดผิดเนี่ย ลืมดู อ๋อว่าไปตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวไป ทำภารกิจอันนี้ก่อน โอ้โอ้เวล45เย้45แล้วนะ วาร์ปกันอีกแล้วนะครับผม เสือเจอเสือทอง ไปไหนเนี่ย วิ่งไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นการทำภารกิจ คนไทย คนไทยหรือเปล่า เฮ้ยนี่ทำไมเสือมันขี่ได้อีกแล้วอ่ะ ตอนแรกมันขี่ไม่ได้พอนี้มันขี่ได้ เสร็จภารกิจ อ้าวไปไหนอีก โอ้ นั่น mission complete อีกนะรอบนี้เราจะมาฆ่าอะไรกัน บอสกี่ตัววะ มันต้องปลดล็อกอะไรสักอย่างที่สำคัญมาก ผมคิดว่านะ เฮ้ย โอ้ย นี่บอสแบบชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะไอตัวนี้บอสชื่ออะไรวะ ตีก่อน บอสตัวแรกครับเลือด 3,500 จัดไปอย่าได้เสียตีบอสลูกเดียว โอ้โห ตอนนี้เลเวล45ปาดโท เรียบร้อยบอสตายอย่างเขียด ผ่านตัวแรกเขาบอก มีลัง นี่มันบอสป่าบอส05ทั้งนั้นเลยเอ้ยไม่ใช่บอสต้องบอกว่าบอส PK อะบอส PK บอสห้อง PK 4,500ตัวนี้ 4,500 เมื่อกี้ 3,500 4,500 ตัวต่อไปทายไม่ผิดก็ต้อง 5,500 ใช่ป่ะ มันต้องเท่านั้นแน่ๆ 5,500 นะตามความรู้สึกผมเลย ภารกิจแบบนี้เนี่ยปลดล็อกดาบหรือเปล่าดาบอันใหม่ เดี๋ยวนะผมรู้สึกคุ้นๆมากเลย ปลดล็อกดาบอันใหม่หรือเปล่าไปต่อ เฮ้ย บอสอะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ หรือมันอยู่ในถ้ำวะอยู่ในพวกเซียนอะไรหรือเปล่า นี่บอสใหญ่หรือเปล่า 5,500 จริงๆด้วย ถ้ามีสูงกว่านี้ก็ 6,500 แล้ววะ ถ้าทายไม่ผิดเนาะ มีเวลาตั้ง7นาทีกว่า เหลือนะอันนี้คือบอสตัวที่3เอง ตอนนี้ก็ 3:24 น.เนาะ เดี๋ยวผมต้องเปิดตัวลงฉึกจิงเจ้าต่อ เนี่ยฮะ ซึ่งไม่ได้ดองยาหาเหวอะไรเลย คือที่ไม่ลงเนี่ยคือทำคลิปเกมนี้โดยเฉพาะฮะ เชื่อ เรียบร้อยจบยัง Mission Complete ไม่จบ ไม่จบแสดงว่ามีต่อ อันนี้คือ 6,500 เฮ้ยนี่ระดับหัวหน้ามันด้วยเฮ้ย ในเนื้อเรื่องมันชื่ออะไรเลยว่าตัวสีขาวถือพัดเนี่ย จำไม่ได้ว่ะในหนังสือมันมีอยู่ ไม่ใช่ 6,500 ว่ะเลือดมัน 7,000 แต่ทำไมมันกากจังวะป้องกันมันน้อย ต้องบอกว่าป้องกันมันน้อยว่ะเราตีมันเข้าแรงอ่ะคือเลือดลดเร็วกว่าตัวธรรมดาอีกนะระดับบอสเนี่ย ปลดล็อกอะไรเรามาลุ้นกันฮะ ถล่ม4บอส เพื่อปลดล็อก อะไรสักอย่าง เราก็ต้องมาลุ้นกันดู นะครับผม มา เย่ จบ mission complete บอสตายจบเนื้อเรื่องนะฮะ โหลดออกมา จะได้อะไรเอ่ยอ้าวไม่ได้อะไร เดี๋ยว รอแป๊บ ได้อีกพีเท่านี้เอง Mission Complete ปลดล็อกอะไร เฮ้ยเซต ปลดล็อกเซต แน่ๆ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่แหละ มีเวลา1 ชั่วโมงไม่ใช่แหละ ออกได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้ว งานเข้าแล้ว ในนี้เขาเรียกว่า dungeon อีก โอ้โหนี่ dungeon อย่างแท้เลยเอาไงอะเนี่ย ไปไงวะเนี่ยไปไม่ได้ เฮ้ย แบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ monster อย่างเยอะ เดี๋ยว ผมขอยกเลิกภารกิจ โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเราค่อยไปกันนะฮะ dungeon เนี่ยไม่ไหวจริงๆมีเวลา1 ชั่วโมงเลยในการเคลียร์ดันนะ คือผมจะทุ่มเทให้กับพวกคุณนะ สำหรับ สิ่งที่แปลกแหวกแนวมากกว่าไอ้พวกด่านพวกนี้นะ ไอ้พวกนับสถิติเพื่อว่าจะเป็นได้ดาวนะฮะเพื่อยึดครองอะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้คือผมก็คิดว่าเป็นดันเหมือนกันแต่เจออันนี้เข้าไปนะฮะเป็นการ drop item rare ไอเทมชั้นสูงไอเทมล้ำค่ามันจะมีบอสมีการจับเวลา โอ้โหนี่ช่วงเลเวลธรรมดาเลเวล50ขึ้นเลเวล60 70 80 90ถึง100กันเลยทีเดียว อันนี้ผมเพิ่งเลเวล45นะฮะ แน่นอนเราก็คงได้ชมกันในคลิปต่อไปแน่ๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราก็คงต้องลาไปก่อนกับผม THEMR.ISEEYou บ๊ายบายครับผม